สวัสดีครับ ผมนายไพรวัน หิมวงศ์ผมเป็น ประธานของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ชีวภาพแบบพอเพียงหมู่เก้าสาเหตุที่มาจัดตั้งวิสาหกิจเนี่ยก็คือพาพี่พาน้องได้สร้างอาชีพสร้างงานในชุมชนได้ก็เลยมีความคิด มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮ็ดนะครับแรกๆกับบ่หลายครับสมาชิกสิบกว่าคน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่านะครับ ที่รวบรวม มาเฮ็ดนำกันกิจกรรมร่วมกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมมโนวัฒน์หิมวงศ์นะครับสำหรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดของกลุ่มนะครับแนวคิดของกลุ่มเนี่ยคือเป็นการต่อยอดและการพัฒนานะครับและการนำเทคโนโลยีนะครับที่เป็นระบบสมัยใหม่นะครับหรือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเข้ามาใส่ภายในกลุ่มนะครับจุดประสงค์หลักก็คือเป็นการสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับชุมชนนะครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มเจ้าของเองนะครับ สำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับของกลุ่มนะครับหลักๆก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับกิจกรรมเรื่องข้าวนะครับคือเขาจะเห็นหลายๆสายพันธุ์เนาะนะครับสายพันธุ์ก็จะมีข้าวดำข้าวแดงนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบยี่สิบชนิดนะครับที่เขาเห็นเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดานภาสูงขาวค่ะ เป็นคณะกรรมการของวิสาหกิจ วันนี้เราจะมาดูเรื่องข้าวของกลุ่มค่ะ ตอนนี้กลุ่มเราจะมี ข้าวหลายสายพันธุ์ค่ะ จะมีเป็นข้าวเหนียวอาชิตะ ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวเหนียวกุสุมา ข้าวเหนียว ศิลาพร ข้าวเหนียวแดงแก้มนาง ข้าวเหนียวแดงอิด แล้วก็ข้าวเหนียวกขหกค่ะ ส่วนข้าวเจ้าเราก็จะมีเป็น ข้าวเจ้าเพชรราตรี ข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า สำหรับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราจะมีเป็นระยะเขียวน้ำนม ระยะพับผึ่ง แล้วก็เป็นข้าวแก่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิแดง ข้าว หอมมะลิดำหนองคาย แล้วก็เราจะมีเป็นข้าวสามกษัตริย์ค่ะ จะเป็นส่วนผสมของข้าวเอ่อข้าวเหนียว แก้มนาง แล้วก็มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวผสมกันค่ะ
อ่าเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องสมุนไพรครับ เรื่องสมุนไพรเนี่ยคืออ่าเป็นโตถือว่าเป็นโตที่เขากำลังขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยครับคือโรคภัยมันหลายเนาะนะครับ สมุนไพรเนี่ยก็จะเป็นทางออกอีกทางออกนึงนะครับ ที่เป็นการรักษาตัวเจ้าของอะครับ โดยที่บ่ได้พึ่งสารเคมีนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องน้ำอ้อยครับ เรื่องน้ำอ้อยตัวนี้ก็จะเป็นอ่าการที่เขาจะพัฒนานะครับให้โรงอ่าผลิตเฮาเนี่ยสามารถรับอย.ได้นะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นพัชไลอัดกระป๋องนะครับ เพื่อจะส่งในและนอกประเทศนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ ก็คือมูลไส้เดือนตอนนี้เขากำลังจะ ส่งเสริมนะครับให้สมาชิกภายในกลุ่มเนี่ยเลี้ยงนะครับ เพราะว่า เฮาเนี่ยมีพวกเศษผักเศษอิหยังหลายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวไส้เดือนเนี่ยก็จะเป็นตัวซอยย่อยนะครับ ให้อ่าเฮาเนี่ยเกิดรายได้กับมันสำหรับเรื่องเอ่อสุดท้ายนะครับ การแจกต้นไม้ครับ ก็คือเป็นการ สร้างนะครับความยั่งยืนให้กับเกษตรกรนะครับ คือโครงการเนี่ยจะมีต้นไม้แจกนะครับ มีแจกทุกปีนะครับ ปีใดที่น้อยๆที่สุดครับปีละห้าหมื่นต้นนะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ ปีใดสูงสูงที่เราสามารถจัดการได้ก็จะปีละหนึ่งแสนต้นนะครับ แจกให้กับเกษตรกรทุกคนนะครับบ่เป็นว่าจะเป็นสมาชิกเพียงอย่างเดียวนะครับ เป็นบุคคลในพื้นที่นะครับ ในเขตจังหวัดอำนาจเจริญเฮาจังซี่เฮาก็สามารถแจกให้ได้นะครับ หรือว่าตอนนี้นะครับ กระจายไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เกือบทุกอำเภอนะครับ ที่ได้ต้นไม้แจกจากกลุ่มเฮานะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนัญญาผิวทอง ชื่อเล่นชื่อน้องอิงอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องกิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตอกแป๊ะค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปุ้ยค่ะ
ก็มาทำงานช่วงปิดเทอมค่ะ แล้วพอมีกิจกรรมก็ชวนมาเข้าร่วมค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจาก โครงโครงการนะคะ คือตอนช่วงปิดเทอมพี่เขาก็พาไปส่งต้นไม้ ได้ได้ทั้งรายได้เสริมประสบการณ์ แล้วก็เหมือนต่อยอดให้คนที่ได้รับต้นไม้ไปอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิไลวรรณแสงเพชรค่ะ สาเหตุที่เข้าร่วมกับ วิสาหกิจนี้คือเริ่มจากการปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็ มีทำกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับข้าว แล้วก็สมุนไพรค่ะ แล้วก็ต่อด้วยการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ สิ่งที่ได้นะคะก็คือเกิดความสามัคคีกับสมาชิกกลุ่มค่ะ ที่ ร่วมมือร่วมใจกันในการทำกิจกรรมภายในกลุ่มค่ะ สามารถสร้างรายได้ค่ะ เพื่อ จุนเจือครอบครัวนะคะ แล้วก็ ให้กับสมาชิกในกลุ่มด้วยค่ะ